บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสัต ภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเทภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาทะโคจจุตังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอัตถโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายานูนามยาปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอนัโขตาเทวตาเสยถาปินะนามะภะละวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยยะปาภาษาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควะโตปุระโตปาตุละหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสสมิงอเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปะละ อะปะลาชิตสังคันติอาทะโขอาทะโขอปลาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสีตตละ ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเมตานิคะเหตวาอินทาลิยานิลขันติปันทิตาติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเจตวาขีลังเจตวาปรีขังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจุจักขุมาสุทันตาสุสูนาคาติอาทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายะอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนนาภิกขเวทัสสะสุกโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมายหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวหวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิโกโลกะโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสินตาคิริตขับพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสสนมะลาวิลาพิยโยปัสสปัญจสเตยัตตวาเววะเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตายิสัทธาสาวเกศาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาอาตมะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปปาตุละหุยานังอามนุสานาทัสสานังอเปเกสต สตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานังอามนุสานามิมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิยายาสวกิตวานาจักขุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิขีลาหิอนุปปะปุพพโส กัตตสหัสสาวายขาภูมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสาตาขีลาติสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอิจิอิเจเตโสรสะสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิยโยนังสตตสหัสสังยักขานังปายิรูปาสติกุมพิกุมพิโลราชคหิโกโสปะขสมิติงวานังปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโถปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาวงภิกขุนาสมิติงวานังทักขินันจทิสังราชาวิลูโหตปัสสสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนาสมิติงวานัง ปัจ ฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนาสมิติงวานังอุตตรัญจทิสังราชากูเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนาสมิติงวานังปุริมัทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกูเวโรตุตลังทิสังจตโรเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทัทละมานาอาทังสุวะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจาวิเนนิกาสถามายากุเถนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจากกินุมัทธุนิมันทุจาปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพะลูสุริยวัชวัชสาเอตาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัพพาพหาราชูภิโมทามานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอาถาคูนาภะ ภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพะรัสสตลาอาคูอาปายาคาสหยาติภิยามุนาทาตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาขะสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมนะปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภายันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมะมะสีพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระตะ ละหัตเถนะสมุทังอสุราจิตาภาตาโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิติ จิตติจะปหาราโทนมูจีสหชาตันจะภาลิปุตานางสัพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภาลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนางสามิติงวานัง อาโปจะเทวาปทาวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวานังเวทุจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตายะสุริยะสุป สุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขาตานีปุรคิตาคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนางวสโวเสโทสักสโกปาขะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาชลธรรมขิสิขาลิวะอาริทัจ ทักกาจาโลชาจาอาอุมาปุพะนิพาสิโนวาลุนา วาลุวะลุนาสหธรรมาจาอะอจุตตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวสะวะเนสิโนอัทเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังสมนามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวายะเยจาโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง สุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคยะหาปาโมขะอาคูเทววิจักขนาสทามัตตะหาลคชาสมิสกาจายสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติชะเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามาอากันทะกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติ ติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนางสเถเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยจัสาลิสาสหาวาวุฒาชาติมัคขีลังโอคาตินะมะนาสาวังทักเขโมขะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปะละมะโตจะขุตตาอิทิมะโตสหะจันนังกุมโลติโสจะโสปาขสมิติงวนังสหัสภามะโลกานังมหาภามาพิติทติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัสเสธาอิสลาอาคูป เจกาวะสาวัตติโนเตสัน สัญจะมานะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามิปัจปัสสะกันหัสสะวันทิยังเคเอ เอถาคันนะหัตถาพันธถาลาเคนะพันธมะทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจจิถาโกจีนังอิติตัถามหาเสน มหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจจะสาลังสลังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะ ยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวัตติสังกุฏโทอาสยังวะเสตัจจะตัญจะสัพพังอภิยายะวะวัคขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตมามะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตะละเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมาติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปา ปาริมิตะปุญญาธิกาลัสสะสัพพันตรายะนิวารณะสัมมัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสัมมหาปุริสาลักขณานุภาเวนะอาสีตายานุภาพยัญชนานุภานะ หัตถุตละสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารามิตานุภาเวนะทัสสอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสปารามัตถปารามิตานุภาเวนะสีล สมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะหัตถังขิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสามะ ปติยานุภาเวนะ ชะละพิยานุภาเวนะ จตุสัญจญาณานุภาเวนะ ทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปาริตานุภาเวนะ รัตนตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขโทมะนะสุปายาสาวินาสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหัง สมินันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหนตุ สตวัสสะชีเวนะ สมังคิโกโหนตุ สัพพทาอากาสัพปพะตะวะนะภูมิคังคา มหาสามมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุราคันตุ ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโทสีโสถีภวันตุเตนาคตายะขาภูตานางปะหานิวานิลานาปาริสตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัทเวนาคตายะขาภูตานางปะหานิวานิปาปะหานิวารนาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัทเวนาคตายะขาภูตานางปะปะหานิวานิลานาปาริตสานุภาเวนะหันตวาเตสะอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง อัต ตัถถาตัถถาวิปัสสติ อาสังหีลัง อสังกุปปังตังวิธานมะนุพะลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามาละนางสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบ บทที่สิบเจ็ด อภินหปัจจเวคขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหินะมะนาเปหินานาภาโวมินาทาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมะหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีความกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอาภิหันปัจจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด